ก็ที่ไปที่มานะคะวันนี้เป็นงาน Thank you Party ก็เหมือนว่า mami เราเติบโตมาได้จะครบปีแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะจัดงานเป็นการแสดงความขอบคุณผู้ที่ support เรามาตลอดค่ะ
อืมเห็นว่าโซเอาภายในพริบตาเลย
โตเร็วมาก
ใช่ ตอนแรกก็ลุ้นว่าจะโซเอาภายในกี่ชั่วโมงนะ แต่ว่าซนๆทั้งซนๆเขา support ดีมากเลยค่ะ
อืมอยากให้พี่ซีกับนุนิวพูดถึงความพิเศษของวันนี้ที่เราเตรียมมามีอะไรบ้าง
ก็ครบหนึ่งขวบแล้วครับ <laughs> ครบหนึ่งปีแล้วครับผมก็วันนี้ก็มีโชว์สุดพิเศษซึ่งก่อนหน้านี้เราได้พี่แพทได้จัดไปอีกครั้งเนาะยิ่งใหญ่มากแล้วก็มีครั้งนี้ครับผมก็จะมีความพิเศษมากมายแน่นอนมีเกมสนุกสนุกเล่นแน่นอนครับผมแล้วก็มีแบบความใกล้ชิดแน่นอนเนาะหนูเนาะ
อืมอ่ะหนูเตรียมมากี่เพลงลูกวันนี้
ใช่ครับ วันนี้เตรียมมากี่เพลงเหรอครับ
เพลงเดียว
นับเยอะแต่หนูบอกตอบหนึ่งแน่นอน
นับเป็นนาทีหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่กี่เพลงครับ
นับไปพี่แบบหนึ่งครับ
นี่ถาม
ไม่เอานะหนู
<laughs> ล้อล้อเล่นล้อล้อเล่นครับ
ไม่ไม่รอ
<laughs> วันนี้ก็เตรียมมาเพลงอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าคิดว่าทุกคนน่าจะอยากฟังครับ
เพลงหนูไม่เยอะแต่ชุดหนูเยอะครับผม
อ๋อเอาเอาเน้นเปลี่ยนรูปจะไม่ซ้ำเออ
รอดูชุดดีกว่าครับ ไม่ซ้ำครับ
เออรูปรูปเปลี่ยน
มีหลาย มีหลายมีหลายชุดมากเลยครับ
เซอร์เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยมีไหมตะกี้เหมือนแบบพูดพูดไปนิดนึงว่าเออมันจะเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยหนู
อ๋อเป็น
<laughs> อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นกิจกรรมที่เล่นที่เล่นกับแฟนๆครับแทนรู้สึกว่าชอบกิจกรรมนี้มากแบบ
ใช่
เอออย่างนี้เลยนี่มันยิ่งกว่านี้อีกครับ
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มันสูงครับ
โอ้โห
อาจจะให้หนูปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็กระโดด
อื
ลงมา <laughs> เราเล่นครับ
ไม่ได้นะไม่ได้
แต่ว่าสูงครับ spoil ว่ามันสูง
เอ ออยากให้คุณแพทพูดถึงการร่วมงานกับซี-นุนิวเป็นยังไงบ้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ก็ดีใจค่ะก็สนุกมากที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองท่านก็รู้สึกว่าทั้งสองท่านเออเป็น professional แล้วก็มีมีแบบความสามารถมากๆเลย <laughs> ก็แบบโชว์ทุกครั้ง
นี่แพทก็พูดเกินไป
จริงๆแล้วแบบโชว์ทุกครั้งเขาก็ทำออกมาออกมาได้ดีมากๆเราเข้าใจว่าทั้งสองท่านค่อนข้างแบบมีคิวแน่นมากแต่ว่าทุกๆครั้งที่เห็นเขาแสดงหรือว่าจริงๆพัดก็ติดตามเขาด้วยแบบนอกแบบในจอเงี้ยเวลาเขาไปออกรายการอื่นก็แบบได้เห็นเขาโชว์ศักยภาพเราก็แบบเออดีใจคิดคิดไม่ผิดเลยที่แบบได้ได้เลือกมาร่วมงานกัน
อืม
แสดงว่าส่วนๆก็ช่วยสนับสนุนแบรนด์เราเต็มที่อย่าง success อืมอ่ะอยากให้พี่ซีกับนุนิวพูดถึงการร่วมงานกับแบรนด์นี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
สนุกครับสนุกชอบแบบไปต่างประเทศมากไปต่างประเทศเรารู้สึกแบบสนุกและ enjoy จริงๆแบบทางคุณแม่ของพี่แพตตี้ด้วยแบบดูแลดีคุยเป็นกันเองมากครับผมเหมือนแบบมันเหมือนเปรียบเสมือนแบบคุยเป็นครอบครัวเนาะคุยกันเองและมีเรื่องอะไรปรึกษาก็ปรึกษาได้ครับผมชอบตรงนี้มากๆเลย
อ่ะนุนิว
ครับก็อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วครับใช่พี่ๆทุกคนน่ารักมากๆเลยน่ารักกับพวกเราแล้วก็ take care ดูแลดีมากๆตอนที่ไปต่างประเทศใช่ครับชอบมากๆเลยรู้สึกเหมือนแบบได้ไปเที่ยวกันเลยเหมือนไปเที่ยวกับครอบครัวด้วยกันแล้วก็กับแฟนๆด้วยครับครั้งนั้นก็สนุกมากๆเลยอย่างงาน meeting ครั้งที่แล้วก็ยังจำบรรยากาศได้อยู่เลยครับครั้งนั้นก็ feel good มากๆเลยเหมือนกันครับ
อืมอ่ะอยากให้ทั้งสามท่านฝาก mami ไว้ให้กับแฟนๆได้ติดตาม
ครับก็อยากจะฝากแบรนด์ mami ครับที่ผมกับเฮียเป็นพรีเซนเตอร์นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนละกันครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าเซรั่มของ mami เขาดีจริงๆครับไม่งั้นหนูกับเฮียก็คงไม่มาบอกต่อแบบนี้ครับของผมก็จะเป็นตัว Be Bright Baby Serum ครับก็จะช่วยทำให้หน้ามีความ bright มีความกระจ่างใสขึ้นช่วยทำให้ผิวที่หมองคล้ำดูกระจ่างใสขึ้นครับ
ครับผมก็ฝากด้วยของตัวผมก็จะเป็น Spot of Light นะครับ Whitening นะครับผมจริงๆมีเซรั่มหลายตัวเลยก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรหน้าใสและมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับผมแต่งหน้าติดง่ายด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยครับผม
อืม
สุดท้ายฝากช่องทางหน่อย
ค่ะก็ อยากจะฝาก mami ไว้กับทุกท่านด้วยนะคะ ก็ช่องทางเรามี สาม สาขาค่ะที่เซ็นเตอร์พาร์คสยามสแควร์ค่ะ ก็เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็พระรามเก้านะคะ ยังไงก็สามารถไปเยี่ยมชมที่ร้านได้ หรือว่าหากใครไม่สะดวกก็สามารถช็อปผ่านเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท มามิคอส ดอท คอม ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่
อินเสิร์ตกันครับผม
ครับ
ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะครับ
เดี๋ยว ขยับ